โรงพยาบาลมีอัตราส่วนของจำนวนพยาบาลต่อจำนวนผู้ป่วยเป็นห้าต่อสามสิบเจ็ดถ้ามีจำนวนผู้ป่วยหกร้อยยี่สิบเก้าคนจงหาว่าจำนวนพยาบาลมีทั้งหมดกี่คนครับขึ้นวิธีทำครับนะครับห้าต่อสามสิบเจ็ดครับเขียนเป็นเศษส่วนก็ได้เท่ากับห้าส่วนสามสิบเจ็ดแล้วก็เท่ากับ x ครับก็คือจำนวนพยาบาลที่เราจะหาครับส่วนด้วยครับส่วนด้วยหกร้อยยี่สิบเก้าคนซึ่งเป็นจำนวนผู้ป่วยครับตรงนี้ครับแล้วก็นำไปแก้สมการหาค่า x ได้ครับ เราก็แก้สมการก็คือห้าส่วนสามสิบเจ็ดนะครับคูณด้วยเท่าไหร่ครับคูณด้วยหกร้อย ยี่สิบเก้าครับเท่ากับ x ครับ ต่อไปครับสมการก็จะได้ค่า x เท่ากับเท่าไหร่ครับเลยครับลองดูในกระดาษทดครับครับในกระดาษทดครับหกร้อยยี่สิบเก้าหารด้วยสามสิบเจ็ดครับคำตอบคือสิบเจ็ดครับดังนั้นครับ x ก็จะเท่ากับครับ สิบเจ็ดคูณด้วยห้านั่นเองครับคำตอบครับสิบเจ็ดคูณด้วยห้าก็เท่ากับเท่าไหร่ครับ ก็จะได้ค่า x เท่ากับ สิบเจ็ด ห้าครับสิบเจ็ด ห้า แปดสิบห้านั่นเองครับดังนั้นจำนวนพยาบาลมีทั้งหมดแปดสิบห้าคนครับ แอปเปิล สิบห้าผลราคาสามร้อยสี่สิบห้าบาท ถ้าซื้อสี่สิบหกผลจะต้องจ่ายเงินเท่าไหร่ครับ เนื่องจากโจทย์ข้อนี้เป็นโจทย์เกี่ยวกับอัตราส่วนดังนั้นเราก็สามารถตั้งอัตราส่วนได้ครับขึ้นวิธีทำเลยครับให้เลยครับอัตราส่วน x ส่วน x ส่วน สี่สิบหกเท่ากับ บาทข้างบนแล้วก็ผลข้างล่างดังนั้นเราก็ต้องให้เป็น สามร้อยเป็นสามร้อยสี่สิบห้าส่วนด้วยอะไรครับ ส่วนด้วยสิบห้าผลครับ ต่อไปเราก็แก้สมการต่อไปได้เลยครับแก้สมการเราก็ได้ว่า x เท่ากับครับ ก่อนที่จะขึ้นบรรทัดว่า x เท่ากับอะไรเราก็พยายามตัดให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำก่อนดีไหมครับสำหรับบรรทัดแรกครับตัดเลยครับสิบห้า หนึ่ง สิบห้าครับ สิบห้า สอง สามสิบเป็นสี่ห้า สิบห้า สาม สี่สิบห้าครับได้แล้วครับยี่สิบสามครับ นะครับ หรือพูดง่ายๆว่าราคาผลละยี่สิบสามบาทนั่นเองครับ ต่อไปทำขอครับ x เท่ากับยี่สิบสามส่วนอะไรครับ ไม่มีส่วนครับก็ต้องคูณด้วยสี่สิบหกนั่นเองครับ ดังนั้นก็คูณกันได้เท่าไหร่ครับ คำตอบเลยครับครับในกระดาษทอดครับเราก็จะได้ผลคูณของยี่สิบสามกับสี่สิบหกเป็น หนึ่งพันห้าสิบแปดครับดังนั้นครับ เราจะต้องจ่ายเงินทั้งหมดครับ ได้คำตอบครับ จะต้องจ่ายเงินทั้งหมด หนึ่งพันห้าสิบแปด บาทครับในการซื้อ แอปเปิล สี่สิบหก ผลครับ สมชายร่วมลงทุนค้าขายครับโดยสุชาติลงทุนมากกว่าครับ สมชาติลงทุนน้อยกว่าครับ สุชาติลงทุน เก้าพันห้าร้อย บาท สมชายลงทุน หกพันแปดร้อยห้าสิบ บาทครับ ถ้าการลงทุนครั้งนี้ครับมีกำไรรวมทั้งสิ้น หนึ่งพันห้าร้อย บาทถามว่าต้องแบ่ง กำไรกันยังไงครับก็คือหมายความว่าสุชาติได้กำไรกี่บาท สมชาติได้กำไรกี่บาทครับมาถึงวิธีทำครับ คิดอัตราส่วนเลยครับ อัตราส่วนครับ ก็สำหรับกรณีนี้เราจะใช้ สุชาติครับ อัตราส่วนของสุชาติส่วน ลงทุนรวมจะเท่ากับ อัตราส่วนที่กำไรของสุชาติจะได้รับ ส่วนด้วยกำไรนั่นเองครับ ลองดูครับคือครับ กำไรที่สุชาติได้รับครับ x ครับ ส่วนด้วย กำไรรวมครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับจะต้องเท่ากับครับ เงินลงทุนของสุชาติครับ เก้าพันห้าร้อย บาทส่วนด้วย เงินลงทุนรวมทั้งหมดครับ เงินลงทุนรวมทั้งหมดครับ เก้าพันห้าร้อย บาทบวกกับ หกพันแปดร้อยห้าสิบ บาทครับนี่คืออัตราส่วนที่ กำไรกับอัตราลงทุนของสุชาติ จะต้องมี อัตราส่วนเดียวกันครับถัดต่อไปครับ ลองดูครับบวกกันได้เท่าไหร่ครับ เก้าพันห้าร้อย บวก หกพันแปดร้อยห้าสิบ ครับครับเงินลงทุนรวมครับ หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อยห้าสิบ บาทครับนี่คือเงินลงทุนรวมครับ ครับต่อไปครับ เก้าพันห้าร้อย บาทครับ ที่สุชาติลงไปครับ นะครับ เดิมครับ ทีนี้ครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ กลับเป็นคูณครับ นี่คือกำไร x ครับก็คือกำไรที่ ที่สุชาติจะได้รับครับ x ครับ ต่อไปครับ หลายคนไปกดเครื่องคิดเลขมาครับ ได้แล้วครับครับคำตอบครับ สุชาติครับ ได้แบ่งกำไรไปแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ดบาทห้าสิบห้าสตางค์นะครับที่เหลือก็จะเป็นของสมชาติครับสมชาติเป็น y ครับ y ก็จะเท่ากับครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับลบออก เสีย แปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ดบาท ห้าสิบห้าสตางค์นะครับ ครับได้คำตอบก็ได้เป็นค่าประมาณครับนะครับเขียนเป็นค่าประมาณก็ได้ครับ นะครับค่าประมาณที่สุชาติจะได้รับครับครับ สมชาติแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ดบาท สุชาติหกร้อยยี่สิบแปดบาทนั่นเองนะครับนี่คือส่วนแบ่งที่ทั้งสองจะได้รับครับ นะครับครับ สุชาติได้รับ แปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ดบาทสมชาติได้รับหกร้อยยี่สิบแปดบาทนั่นเองครับนะครับไปเจอข้อถัดไปครับ เอาละครับต่อไปครับ พ่อมีเงิน หกแสนสี่พันสามร้อย บาทครับ แบ่งให้ลูก ให้ตุ้มให้ดาวสองส่วน ให้นุ้ยห้าส่วน ทั้งสามคนจะได้รับคนละเท่าไหร่ ดาวสองส่วนหมายถึงอะไรครับ ให้ตุ้มสองส่วนให้ดาวสองส่วนแต่ เราจะทำให้เป็นตัวอย่างเดียวคือให้ตุ้มสองส่วนให้ดาวสองส่วนนั่นเองครับเราจะใช้วิธี นี้นะครับก็คือรวมแล้วทั้งหมดเก้าส่วนนั่นเองครับก็คือให้ตุ้มสองส่วนให้ดาวสองส่วนให้นุ้ยห้าส่วนรวมทั้งหมดเก้าส่วนครับถ้าเราจะมองเป็นเจ็ดส่วนนะครับก็คือให้ตุ้มให้ดาวรวมแล้วสองส่วน ให้นุ้ยห้าส่วนนะครับ ก็จะกลายเป็นแค่เจ็ดส่วน แต่เราจะมองเป็นเก้าส่วนนะครับก็คือให้ตุ้มสองส่วนให้ดาวสองส่วนให้นุ้ยห้าส่วนนั่นเองครับนี่ครับเป็นเก้าส่วนครับได้เลยครับ เราให้หนึ่งส่วนนะครับมีค่าเท่ากับ หกแสนสี่พันสามร้อย ส่วนเก้าครับ หกแสนสี่พันสามร้อย ส่วนเก้าคือคือหนึ่งส่วนนะครับ ดังนั้นครับสองส่วนที่ตุ้มได้รับสองส่วนที่ดาวได้รับและห้าส่วนที่หนุ่ยได้รับนะครับ ก็คูณด้วยสองและคูณด้วยห้าตามลำดับนั่นเองครับครับนี่คือตุ้มได้รับนะครับ คูณเศษสองส่วนเก้านั่นเองครับ หกแสนสี่พันสามร้อย คูณเศษสองส่วนเก้านะครับ ส่วนดาวก็เหมือนกันครับ และหนุ่ยได้รับครับ เศษห้าสี่หมื่นสามพันนั่นเองครับ หกแสนสี่พันสามร้อยนั่นเองครับ นะครับ ได้ตัวเลขแล้วครับ ของนุ้ยครับ สามสามห้าเจ็ดสองสองครับสามสามห้าเจ็ดสองสอง ครับเอาตัวเลข ไม่ต้องมีทศนิยมนะครับ ส่วนของดาวและของตุ้มเท่ากันครับครับหนึ่งสามสี่สองแปดแปดครับหนึ่งสามสี่สองแปดแปดนะครับ ครับเท่ากันครับหนึ่งสามสี่สองแปดแปดครับอันนี้เป็นค่าประมาณครับ ครับหนึ่งสามสี่สองแปดแปดนะครับ ครับเรียบร้อยครับได้คำตอบแล้วครับตุ้มได้รับประมาณนะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พันสองร้อยแปดสิบแปด บาท ทั้งตุ้มทั้งดาวได้รับเท่ากันครับและตุยได้รับครับ สามแสนสามหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบสอง บาทครับนะครับ นะครับ นะครับ คำตอบทั้งหมดครับ ครับคลิปนี้ก็จบลงเพียงแค่นี้ครับ